สวัสดีครับผมเคยจาก Channel KOEY WITH MIEW ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็มีไมค์ Wireless จากยี่ห้อ Comica รุ่น Boom X-U QUA หรือว่ารุ่น Quad มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกัน ก็จะเป็นไมค์ Wireless ตัวนี้เลยครับ นี่ ไมค์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไมค์ Wireless ที่ใช้คลื่นสัญญาณแบบ Analog หรือว่าคลื่นความถี่แบบ UHF โดยจะมี 4 ตัวส่ง 1 ตัวรับ ก็จะเหมาะกับงานโปรดักชันที่ต้องใช้ไมค์กับพิธีกร 2-4 คน แต่ว่าก็จะมีรุ่นที่เป็น 2 ตัวส่งแล้วก็ 1 ตัวรับให้เลือกซื้อเหมือนกัน ที่ผ่านมาหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกับการใช้งานไมค์ที่เป็นคลื่นสัญญาณแบบ Analog หรือคลื่นความถี่แบบ UHF นะครับ คลื่นความถี่แบบ UHF ก็จะมีความเสถียรมากกว่าที่เราใช้คลื่นความถี่แบบดิจิตอล 2.4 กิกะเฮิรตซ์อย่างในปัจจุบันนี้ ยกตัวอย่างเช่นตัวไมค์ Comica Boom XD ที่ผมเคยรีวิวไป ไมค์ตัวนั้นนะครับก็จะเป็นไมค์ที่ใช้สัญญาณแบบดิจิตอล ก็คือถ้าเราไปอยู่ในที่ที่มีสัญญาณ Wi-Fi 2.4 กิกะเฮิรตซ์เยอะๆ เช่นในห้างหรืองานอีเวนต์ต่างๆ ที่มีการใช้อุปกรณ์ 2.4 กิกะเฮิรตซ์เหมือนกัน การที่เราใช้ไมค์แบบดิจิตอลเนี่ยก็อาจจะทำให้เรามีปัญหาได้ง่ายมากขึ้น เพราะว่าคลื่นมันจะตีกันแล้วก็จะทำให้สัญญาณเสียงมันขาดขาดหายหาย ซึ่งถ้าเราไปใช้งานไมค์แบบคลื่นความถี่ UHF เราก็จะหลีกเลี่ยงปัญหาพวกนี้ได้นะครับ แต่ว่าไมค์แบบ UHF ในอดีตเนี่ยก็มีข้อเสียเหมือนกัน ก็คือตัวเครื่องจะมีขนาดใหญ่ แบตเตอรี่ที่เราใช้ก็จะเป็นถ่าน AA 2 ก้อน การใช้งานมันก็จะค่อนข้างวุ่นวายมากๆ แต่ทาง Comica นะครับเขาก็ได้หยิบเอาจุดเด่นของไมค์ดิจิตอลมาใส่ในตัวไมค์ Comica Boom XU ตัวนี้ไว้ด้วย ก็คือตัวไมค์จะมีขนาดเล็ก น้ำหนักน้อยลงกว่าแต่ก่อนมาก ตัวไมค์จะมีแบตเตอรี่แบบ built-in มาให้ในตัว สามารถชาร์จแบตได้ แล้วก็ที่ตัวส่งเนี่ยก็จะมีไมค์ built-in ติดมาให้ในตัวเลย ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นมากๆ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำการ unbox ดูอุปกรณ์ภายในกล่องของ Comica Boom XU ตัวนี้กันนะครับ อย่างแรกที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือตัวกระเป๋าที่เขาทำออกมาได้ดูดีมากๆ ที่ด้ามจับเนี่ยก็จะเป็นสีส้มตามสไตล์ของ Comica นะครับ แล้วก็ที่ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีเขียนแบรนด์ Comica เอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านในกระเป๋าเนี่ยในนี้นะครับก็จะมีคู่มือการใช้งานตัวไมค์ Comica Boom XU ตัวนี้มาให้ ถ้าใครต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถไปอ่านการใช้งานตัวไมค์ในนี้ได้ ในกระเป๋าเขาก็จะมีอุปกรณ์การเชื่อมต่อมาให้แบบครบๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการหยิบเอาอุปกรณ์ทั้งหมดออกมาให้ดูนะครับว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง แล้วก็อย่างแรกที่เขาให้มานะครับก็จะเป็นสาย TRS to TRS 1 เส้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายเชื่อมต่อตัวกล้องเข้ากับตัวรับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นสาย TRS to XLR ตรงนี้ก็ดีมากๆนะครับที่เขาให้ตัวหัวที่เป็นแบบ XLR แบบนี้มาด้วย แล้วก็ถัดมานะครับตัวนี้จะเป็น สาย USB Type A to USB Type C นะครับ แต่ว่าสายของเขาเนี่ยจะมี 3 หัวด้วยกัน ก็จะเป็นสาย USB Type A หัวเดียวนะครับ แต่ว่าจะมีสายแยกให้เราเสียบชาร์จอุปกรณ์ได้ถึง 3 ตัวพร้อมๆกันเลย อันนี้ก็ดีกว่าเราไปเสียบชาร์จอุปกรณ์แยกทีละตัวนะครับ แล้วก็ทาง Comica เนี่ยเขาก็จะให้ไมค์ลาวาเลียมาให้ทั้งหมด 4 ชุดด้วยกัน แล้วก็จะมีตัว windscreen หรือว่าตัว Dead Cat มาให้อีกทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ ตัว Dead Cat ตัวนี้นะครับเราก็จะเอาไว้ใส่กับไมค์ built-in ของตัวส่ง แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอะแดปเตอร์ที่จะเอาไว้ใส่กับตัวรับ เพื่อที่จะติดตัวรับเข้ากับตัว hot shoe บนหัวกล้องอีกทีหนึ่ง แล้วก็ด้านในกระเป๋าเนี่ยอีกชั้นหนึ่งนะครับ ในนี้นะครับก็จะมีเป็นตัวรับ 1 ตัว แล้วก็ตัวส่งทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีโฟมสำหรับการกระแทกไว้ให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ตัวส่งสัญญาณกันก่อนเลยสำหรับตัวส่งที่เขาให้มาก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ หน้าตามันก็จะเหมือนกันทุกตัวเลย ดีไซน์ของตัวส่งสัญญาณเนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดูดีเลย วัสดุที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นพลาสติก ที่เขาใช้เป็นพลาสติกเนี่ยก็เพราะว่าจะทำให้ตัวส่งเนี่ยมันมีน้ำหนักเบานะครับ โดยตัวส่งเนี่ยจะมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ 45 กรัมเท่านั้นเอง ตัวส่งตัวนี้นะครับก็จะมีแบตเตอรี่แบบ built-in โดยจะมีความจุอยู่ที่ 700 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้นานต่อเนื่องถึง 6.5 ชั่วโมง หรือประมาณ 6 ชั่วโมงครึ่งเลย แล้วก็มาดูที่ด้านบนของตัวส่งตัวนี้กัน ที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูสำหรับเสียบไมค์ลาวาเลียตรงนี้นะครับส่วนตัวผมชอบดีไซน์ของรูเสียบไมค์ลาวาเลียของเขามากๆนะครับ เพราะว่าเขาจะออกแบบมาให้การเสียบไมค์เนี่ยมันสามารถล็อกแล้วก็มีความ safety มากขึ้นได้ด้วย นี่นะครับตัวแจ็คของไมค์ลาวาเลียเนี่ยจะมีแง่งที่เป็นแง่งสีดำๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็สามารถเสียบไมค์ลาวาเลียเข้าไป แล้วก็ มันจะล็อกไว้ให้ด้วยนะครับนี่นะครับตัวไมค์มันก็จะล็อกแล้วก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้น สายมันก็จะไม่หลุดออกมาได้ง่าย ๆ อย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้เราจะไม่สามารถดึงตัวไมค์ออกมาได้เลยนะครับ นอกจากเราจะกดที่ตัวแง่งสีดำตรงนี้นะครับ กดลง แล้วก็ดึงตัวไมค์ออกถึงจะดึงสายออกมาได้ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผมชอบดีไซน์การออกแบบของ Comica เขามากๆ ซึ่งเขาก็จะออกแบบมาตั้งแต่ตัวไมค์ Comica Boom XD แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมคิดว่าไมค์ทุกยี่ห้อเนี่ยก็ควรจะมีระบบล็อก safety ตัวนี้เอาไว้ แล้วก็ถัดมาอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของไมค์ UHF ตัวนี้เลย ก็คือตัวไมค์จะมีไมค์แบบ built-in ติดมาให้กับตัวส่งเลย เราก็สามารถใช้งานไมค์ตัวนี้ โดยที่เราไม่ต้องเสียบสายไมค์ลาวาเลียก็ได้นะครับที่ด้านหลังตัวส่งนะครับก็จะมีตัวหนีบอยู่นะครับ ตัวหนีบตัวนี้นะครับ เราก็สามารถนำมาหนีบเข้ากับเสื้อเราแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ เราก็สามารถเปิดใช้งานตัวไมค์ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่ตัวไมค์ built-in ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถนำตัว windscreen หรือว่าตัว Dead Cat ตัวนี้มาครอบที่ตัวไมค์ได้เลย ตัว Dead Cat ตัวนี้ก็จะช่วยกันเสียงลมที่เข้ามายังตัวไมค์ built-in ตัวนี้ได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราใส่ตัว windscreen แล้วหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่ด้านข้างตัวไมค์ตรงนี้นะครับ จะมีเขียนภาษาอังกฤษว่า IR ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวสแกนอินฟราเรดเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับฟีเจอร์ตัวนี้ แล้วก็ช่องต่อไปนะครับก็จะเป็นช่อง USB Type C ไว้สำหรับชาร์จไฟ แล้วก็ถัดมาอีกนะครับก็จะเป็นปุ่มรีเซ็ตสัญญาณตัวไมค์ตัวนี้ไมค์ Comica Boom X-U ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไมค์ที่ใช้คลื่นความถี่แบบ UHF ที่ตัวส่งนะครับเขาก็จะมีเสาส่งสัญญาณที่เราสามารถกางออกมาได้ถึง 180 องศาเลยนะครับนี่ตรงนี้ถ้าเราจะใช้งานตัวไมค์ผมก็แนะนำให้กางเสาสัญญาณตัวนี้ออกมาด้วยนะครับเพราะว่าจะทำให้การส่งสัญญาณมันสามารถส่งได้ไกลแล้วก็เสถียรมากขึ้นนั่นเอง ระยะการส่งสัญญาณของไมค์ตัวนี้นะครับก็จะส่งได้ที่ระยะประมาณ 120 เมตร ตอนท้ายๆคลิปเนี่ยผมก็จะมีการทดสอบการส่งสัญญาณของไมค์ตัวนี้ แล้วก็ทดสอบคุณภาพของไมค์ให้ชมกันด้วยนะครับ ยังไงก็รอชมกันได้เลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆแนะนำไปทีละส่วน ที่ตัวส่งตัวนี้นะครับก็จะสังเกตได้ว่าจะไม่มีจอสำหรับการดูสถานะการทำงานของตัวไมค์ก็จะมีแค่ไฟบอกสถานะเท่านั้น แล้วก็จะมีปุ่มอยู่ 2 ปุ่มเท่านั้นครับก็คือด้านบนจะเป็นปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง แล้วก็ที่ด้านล่างก็จะเป็นปุ่มมิวเสียง การเปิดใช้งานตัวส่งสัญญาณเนี่ยก็ให้เรากดปุ่มเปิดค้างเอาไว้ พอเราเปิดตัวเครื่องแล้วเนี่ยก็จะมีไฟสถานะเป็นไฟสีน้ำเงินแบบนี้ขึ้นมา ถ้าเรากดปุ่มเปิด 1 ครั้ง ไฟด้านบนตรงนี้จะเปลี่ยนสถานะเป็นสีม่วง ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นการเปิดใช้งานโหมด Low Cut Filter หรือว่าการตัดเสียงย่านต่ำนะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการมิวเสียงก็ให้เรากดปุ่มมิวค้างเอาไว้นะครับ ที่ด้านล่างจะขึ้นเป็นไฟสีแดงขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวไมค์ทำการปิดเสียงเอาไว้ หรือว่าทำการมิวเสียงเอาไว้ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวรับหรือว่าตัว receiver กันสำหรับตัวรับหรือว่าตัว receiver ตัวนี้นะครับ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวส่ง ตัวรับก็จะมีน้ำหนัก 90 กรัม แล้วก็จะมีแบตเตอรี่แบบ built-in 1,400 มิลลิแอมจะใช้งานได้นานต่อเนื่อง 6.5 ชั่วโมง เหมือนกับตัวส่งเลยนะครับ ด้านบนตัวรับนะครับก็จะมีช่องสำหรับเสียบสาย TRS อยู่ 2 ช่องด้วยกัน ช่องแรกนะครับก็จะเขียนว่า A ทับ B ก็จะเอาไว้เสียบไมค์ตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 แล้วก็ช่องที่2นะครับก็จะเขียนว่า C ทับ D ช่องนี้ก็จะเอาไว้เสียบไมค์ตัวที่ 3 แล้วก็ตัวที่ 4 ตรงนี้ก็จะเป็นการทำงานแบบแยกลายเสียงแบบสเตอริโอหรือว่าเราจะใช้สายเส้นเดียว แล้วก็ทำการ mix เสียง Channel A B C D Channel เดียวก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการทำงานแบบ mono นั่นเอง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายตรงส่วนนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่องต่อไปตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบหูฟังไว้มอนิเตอร์เสียงได้ ถัดมาตรงนี้ก็จะเขียนว่า IR ก็คือ Sensor Infrared Scan แล้วก็ที่ตัวรับตัวนี้นะครับก็จะมีเสาสัญญาณเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเสาสัญญาณเขาจะมี 2 ตัว แล้วก็สามารถกางได้กว้างกว่าตัวส่ง ก็ถ้าเราจะใช้งานตัวไมค์เนี่ยผมก็แนะนำให้กางเสาสัญญาณตัวนี้ออกมานะครับ จะได้รับสัญญาณได้ดีมากขึ้น แล้วก็ที่ด้านล่างของตัวรับเนี่ยก็จะมีช่อง USB Type C ไว้สำหรับชาร์จไฟได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาไปใส่กับตัวกล้องของเราเนี่ย เราต้องเอาตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้มาประกอบเข้ากับตัวรับก่อน วิธีการใส่ก็ให้เราใส่ด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้เราดันเข้ามาให้ลงล็อกนี่นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะติดอุปกรณ์ได้แล้ว ตัวนี้เราก็สามารถนำไปติดไว้ที่ Hot Shoe บนตัวกล้องได้เลย ที่ด้านล่างก็จะมีปุ่มอยู่ทั้งหมด 4 ปุ่มด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มที่จะเอาไว้เลือกเมนูด้านใน ถ้าเราจะเปิดตัวเครื่องก็ให้เรากดปุ่มเปิดค้างเอาไว้นะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะขึ้นเป็น Comica ขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจอ LCD ไว้บอกสถานะการทำงานของตัวไมค์ทั้งหมดเลย แล้วก็สถานะการทำงานของตัวไมค์เนี่ยก็จะดูได้อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีเขียนว่า A B C D ถ้าผมเปิดใช้งานตัวไมค์ขึ้นมานี่นะครับ ผมกดเปิดตัวไมค์ค้างนี่นะครับ ก็จะเป็น ไฟสีฟ้าขึ้นมาแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นไมค์ A นะครับที่เปิดการทำงานขึ้นมา เดี๋ยวผมจะเปิดทุกตัวเลยนะครับ ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 นี่นะครับ ถ้าผมเปิดไมค์ทุกตัวแล้วเนี่ย ก็จะมีไฟสถานะโชว์ขึ้นมาแบบนี้เลย ในหน้าจอของตัวรับเนี่ย ก็จะบอกสถานะการทำงานของตัวไมค์ด้วยนะครับ ในนี้ก็จะบอกโหมดการทำงาน แบตเตอรี่ของตัวรับแล้วก็ตัวส่ง บอกสัญญาณ ค่า gain แล้วก็ความดังเบาของตัวไมค์ด้วย แล้วก็เราสามารถเข้าไปปรับการตั้งค่าตัวไมค์แบบละเอียดได้ด้วยนะครับ โดยการกดที่ปุ่มเซตตัวนี้ก็จะเป็นการเข้าไปสู่เมนูตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Channel ในเมนูตัวนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปปรับ Channel ช่องสัญญาณของไมค์แต่ละตัวได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการปรับแบบ manual แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการปรับแบบ manual เนี่ย เราก็สามารถเลือกมาเป็นเมนูที่ 2 ที่จะเขียนว่า Auto Scan ในเมนูนี้นะครับ เราสามารถให้ตัวรับเนี่ยหาช่องสัญญาณให้กับตัวส่งแบบอัตโนมัติได้ด้วย นี่นะครับ ถ้าผมกดเข้าไปแล้วก็สั่งให้ไมค์ A เนี่ย มันหาช่องสัญญาณเอง นี่นะครับ มันก็จะจุดๆๆนี่นะครับ ตอนนี้ไมค์ A ก็ได้เป็น Channel ที่ 17 แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องสัญญาณใหม่ แต่ว่าตอนนี้จะสังเกตว่าไมค์ A มันดับไป ตรงนี้เราต้องไปทำการ pair หรือว่าจับคู่ตัวไมค์ใหม่อีกครั้งนะครับ เพราะว่ามันจะถูกเปลี่ยนช่องสัญญาณไปนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่เมนูต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่เขียนว่า Sync ในเมนู Sync ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะให้ไมค์ตัวไหนเป็นไมค์ A B C หรือว่า D ถ้าผมต้องการให้ไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ A ผมก็แค่เอาตัว IR scan ตรงนี้นะครับ มาชนเข้ากับตัว IR ของตัวรับนะครับ นี่นะครับ ให้ชนค้างเอาไว้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ กด Sync A นี่นะครับ นี่ อันนี้โอเคแล้ว ผมทำการ sync ให้ไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ A เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ไฟสถานะการทำงานกลับมาอีกครั้งแล้ว ตรงนี้เราก็สามารถทำการ sync ได้ง่ายมากๆนะครับ พอเราทำการจับคู่ตัวไมค์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถหาสติกเกอร์มาติดไว้ที่ตัวไมค์ก็ได้นะครับ ว่าไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ A ไมค์ B หรือว่าไมค์ C หรือว่าไมค์ D แล้วก็เมนูต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่เขียนว่า volume ในเมนู volume เนี่ย เราสามารถเข้าไปปรับค่า gain ของไมค์แต่ละตัวได้ โดยเราสามารถปรับได้แบบละเอียดเลยนะครับ ก็จะปรับได้ถึง 16 ระดับ ก็จะมีตั้งแต่ 0 จนไปถึง 15 นะครับ แล้วก็เมนูต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเขียนว่าเมนู Mix นะครับ ไมค์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไมค์ที่มี 4 ตัวส่ง แล้วก็ 1 ตัวรับ การใช้งานก็จะมีความแตกต่างจากไมค์ Wireless ที่เป็น 2 ตัวส่ง แล้วก็ 1 ตัวรับทั่วๆไป ตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกการใช้งานให้เป็นแบบ mono หรือว่าสเตอริโอก็ได้นะครับ โดยในเมนูตัวนี้นะครับก็จะมีให้ปรับ เป็นแบบ Mix All กับ Mix None ถ้าผมเลือกใช้งานเป็นแบบ Mix All ก็คือเสียงที่ได้มันจะกลายเป็นแบบโมโน ตัวรับก็จะทำการรวมเสียงไมค์ทั้ง 4 ตัวเนี่ยเข้ามาเป็นลายเสียงลายเดียว แล้วก็สาย TRS ที่ผมใช้เนี่ย อันนี้เราสามารถเลือกเสียบแค่ช่องเดียวก็ได้นะครับ การเลือกใช้งานในโหมด Mix All เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ไม่ต้องการนำไฟล์เสียงไปทำ process ต่อสำหรับใครที่จะใช้งานตัวไมค์เป็นแบบ Mix All เนี่ยมันก็ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมก็แนะนำให้ปรับค่า gain ให้เหมาะกับเสียงของพิธีกรแต่ละคนไว้ให้เรียบร้อย อย่าให้มันดังหรือว่ามันเบาจนเกินไป ถ้าเราปรับเสียงไมค์ให้มันพอดีแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปทำ process ต่อทีหลัง ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทำงานแบบเสียงโมโนนะครับ แต่ว่าถ้าเราเข้าไปเปิดการทำงานตัว Mix เป็นแบบ None ด้านซ้ายบนก็จะเขียนว่า None แล้วก็การทำงานของไมค์ตัวนี้ก็จะเป็นการแยกไฟล์เสียงออกมาเป็นแบบสเตอริโอก็คือจะมีการแยกเสียงไมค์ทั้ง 4 ตัวเลย แต่ว่าการทำงานตรงนี้นะครับเราก็ต้องใช้อุปกรณ์เพิ่ม แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้เนี่ยก็ต้องรองรับการทำงานกับการ record เสียงที่มี 4 Channel ยกตัวอย่างเช่น อุปกรณ์อย่างพวก Zoom H6 หรือตัว Sony K3M อุปกรณ์พวกนี้ก็จะเป็นมิกเซอร์ที่มีช่อง XLR แล้วก็สามารถ record เสียงได้หลาย Channel มากขึ้น แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผมทำการทดสอบแล้วก็ Record เสียงออกมาได้ 4 Channel โดยที่เราไม่ต้องใช้มิกเซอร์นะครับ แต่ว่าเราต้องใช้เป็นตัวจอ Atomos Ninja V มาเป็นตัวช่วยอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าใครมีจอ Atomos Ninja V ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้งานแบบผมก็ได้ โดยที่ผมจะใช้เป็นกล้อง Sony A7S Mark III ทำการเชื่อมต่อสาย TRS เข้าที่ช่อง AB แล้วก็ต่อสายเข้ากับตัวกล้องอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวจอนะครับผมก็จะหาสาย TRS อีกเส้นหนึ่งมาเสียบเข้าที่ช่อง C/D แล้วก็นำสาย TRS ไปเสียบเชื่อมต่อเข้ากับตัวจออีกทีหนึ่ง ผมก็จะได้ลายเสียงมาทั้งหมด 4 Channel ก็คือเสียงจะมาจากสาย HDMI จากตัวกล้องซ้ายขวาที่เป็น AB 1 คู่ แล้วก็จะได้เสียงซ้ายขวาที่เป็นช่อง C แล้วก็ D อีก 1 คู่ แต่ว่าตรงนี้นะครับเราต้อง Record เสียงผ่านตัวจอ Atomos Ninja V เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ลายเสียงมาทั้งหมด 4 Channel ด้วยกัน การใช้งานไมค์ที่เป็น 4 ตัวส่งแล้วก็ 1 ตัวรับเนี่ยก็จะมีขั้นตอนที่มากกว่าปกติ เอาจริงๆแล้วถ้าจะให้ใช้งานง่ายไปเลย ผมก็แนะนำให้ไปใช้พวกมิกเซอร์อย่าง Zoom H6 หรือว่าตัว Sony 3KM ที่จะมีช่อง XLR แล้วก็สามารถ Record เสียงได้ง่ายกว่านี้เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เมนูถัดลงมาจากตัว Mix เนี่ยก็จะเป็นเมนูที่เขียนว่า Power ในเมนู Power เนี่ยเราสามารถเปิดปิดการทำงานของตัวไมค์ผ่านตัวรับตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นภาษา แล้วก็เวอร์ชันของตัวรับโอเคผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ไปดูการทดสอบการใช้งานตัวไมค์ Comica Boom XU ตัวนี้ว่าจะมีประสิทธิภาพในการส่งสัญญาณดีขนาดไหนนะครับแล้วก็ในเรื่องคุณภาพว่าจะมีคุณภาพเสียงที่ใช้งานได้จริงหรือเปล่าจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ โอเคผมแล้วก็ตอนนี้นะครับเป็นการออกมา test ตัวไมค์ Comica Boom XU ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น QUA หรือว่ารุ่น Quad ที่มี 4 ตัวส่ง 1 ตัวรับนะครับแต่ว่าในการทดสอบวันนี้ผมจะทดสอบแค่ 2 ตัว ส่งอย่างที่ทุกคนสังเกตเห็นนะครับว่าเสียงลมมันจะเข้ามาอย่างตัวไมค์อันนี้เราต้องใช้เป็นอะไรมิว
ถ้าบริเวณที่เราใช้ไมค์นะคะมีลมค่อนข้างแรง เราก็สามารถใช้ตัว windscreen ตัวนี้นะคะ ในการที่จะ เขาเรียกว่าอะไร ในการที่จะป้องกันลม
พอเราครอบไปปุ๊บ นี่นะครับก็จะสังเกตว่าเสียงลมอ่ะมันจะหายไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็หายไปเป็นเปียกทิ้งเลยนะไม่มีเสียงลมเลยแล้วก็การใช้งานตัวไมค์นะครับเราก็สามารถใช้งานโดยการหนีบไปที่คอเสื้อของเราแบบนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ได้อยากใช้ไมค์แบบหนีบคอเสื้อแบบนี้นะครับก็สามารถใช้เป็นตัวไมค์ลาวาเลียได้เหมือนกันโอเคครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นเสียงที่ได้จากตัวไมค์ Comica Boom XU นะครับเดี๋ยวผมจะไปทดสอบ ระยะการส่งสัญญาณของไมค์ตัวนี้ให้ชมกันนะครับไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับก็จะเป็นการ test ตัวไมค์ Comica Boom XU นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมใช้เป็นไมค์ built-in ของตัว ไมค์ Comica Boom XU เลยนะครับไม่ได้ใช้เป็นไมค์ลาวาเลียเพราะว่ามันจะมีลมที่ค่อนข้างแรงนะครับเราสามารถใส่ตัว windscreen ตัวนี้เอาไว้ได้นะครับก็ช่วยการเสียงลมแล้วก็ช่วยลดเสียงลมไปได้เยอะมากนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบระยะการส่งสัญญาณของตัวไมค์นะครับซึ่งทาง Comica เนี่ยเขาก็เคลมไว้ว่าสามารถส่งสัญญาณได้ไกลถึง120 เมตรแต่ว่าอันนี้อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่าเราควรกางเสาสัญญาณตัวนี้ออกมาด้วยนะครับนี่ ก็จะเป็นเสาสัญญาณแบบนี้นะครับก็กางออกมาเวลาที่เราจะใช้งานเนี่ยก็แนะนำให้กางเสาสัญญาณเอาไว้เราก็จะสามารถส่งสัญญาณได้ไกลมากขึ้นโอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบกันว่าจะส่งสัญญาณได้ไกลขนาดไหนโร test 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนี้ตอนนี้ก็อยู่ไกลประมาณ10 เมตรนะครับอันนี้อยู่ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8ก็ยังดีอยู่นะครับก็มาที่ระยะประมาณ 30-40 เมตรห่างจากตัวไมค์เนี่ยถ้าผมหันหลังปุ๊บ ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลยก็จะเหมือนกับการใช้งานตัวไมค์ที่ใช้คลื่นความถี่แบบดิจิตอลการใช้งานก็พยายามให้ตัวไมค์เนี่ยมันเป็น line of sight นะครับก็คือตัวรับกับตัวส่งมันเห็นกันโอเค <laughs> ยังชัดอยู่เจ็บปะ อ๋อเริ่มขาดแล้วเริ่มขาดเมื่อกี้ที่สัญญาณมาขาดหายนะครับก็เป็นเพราะว่าผมกางตัวเสาสัญญาณออกมาไม่สุดอันนี้ก็เพิ่งรู้นะครับว่าถ้าผมกางเสาสัญญาณออกมาไม่สุดเนี่ยสัญญาณมันจะขาดหายนะครับตอนนี้ก็จะเป็นระยะที่ประมาณ120 เมตรนะครับการส่งสัญญาณของตัวไมค์เนี่ยมันก็จะส่งได้ระยะนี้พอดีเลยแต่ว่าถ้าผมถอยออกไปเรื่อยๆอีกเนี่ยมันก็จะเริ่มสัญญาณเริ่มขาดหายแล้วนะครับจริงๆแล้วถ้าไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่มันมี ลมมาเยอะเนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวไมค์ลาบาเลียนะครับมาเสียบเข้าที่ตัวรับ แล้วก็ทำการเก็บสายให้เรียบร้อย มันก็จะทำให้เราดูมีความเป็น professional มากขึ้นนะครับหรือว่าถ้าใครอยากเสียบไมค์ง่ายๆแบบนี้ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่การทำงานของแต่ละคนนะครับผม โอเคผมแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นรีวิวตัวไมค์ Comica Boom XU รุ่น QUA หรือว่ารุ่น Quad ตัวนี้นี่เอง ก็สำหรับไมค์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไมค์ที่เหมาะกับการทำงานกับโปรดักชันที่ต้องการใช้งานตัวไมค์กับพิธีกร 2-4 คน ไมค์ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์การทำงานที่หลากหลายรูปแบบมากๆ เราก็สามารถเลือกซื้อได้ทั้งตัว 4 ตัวส่ง แล้วก็ 1 ตัวรับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 2 ตัวส่ง 1 ตัวรับนะครับ อันนี้ก็เลือกซื้อให้เหมาะกับการทำงานของเรา
แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจไมค์ Comica Boom XU ตัวนี้นะคะ ก็สามารถ อะไรนะ <laughs> ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ของเราได้เลยนะคะ
ครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel เขยหมีก็ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ